โอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้จะมาอ่อยหนูนะครับวันนี้
พูดเลย มาอ่อยหนูไว้ มา อ่อยไว้แต่ช่วงเย็นแล้วครับ
อ่อยช่วงเย็นไว้แล้วครับ
ประมาณจักอะไร
ประมาณนักทิปก็อ่อยเนี่ยนะครับ
อ๋อ
วันนี้บรรยากาศดีนะครับวันนี้
อากาศดีเดือนก็มืด
เดือนมืด ลมก็พอ
ครับ
เงียบสนิทอยู่วันนี้ บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย
มา
มายิงหนูด้วยกันเถอะครับวันนี้
ครับ มาดูกันว่าจะมีตัวให้ได้ชมกันไหมครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันครับ <laughs> ก็มา
มา
หาอยู่หากินไปครับผม
เอา
ได้
บรรยากาศเนาะครับเนาะ
ครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันครับถ้ามันเป็นของธรรมชาติครับ <laughs> วันไหนได้ก็ได้ <laughs> วันไหนไม่ได้ก็ ครับผมรอดูว่าจะเป็นยังไง
มา
ครับผม
ขอให้พี่น้อง ไปติดตามรับชมรายการนะครับผมไป
ครับผมโอเคครับไป
นี่มีนะเนาะ
นี่นะ
กูก็จำไม่ได้เหมือนกันเนาะ หนูมันมีอยู่ฝากตรงนู้นนะรอยที่ว่ามันนั่นน่ะ เป็นไงทิศ ฮะ ฮะ ทิศเนี่ย พิษในทิศ
เฮ้ย
เสียงวิ่งออกไปนู่น นี่ผลงานการยิงพิษครับเป็นไงล่ะครับ เป็นไงทิศ
โอ้ เนี่ยแม่นพูด
โอ้ทิศ
นี่มันติดอันนี้ก่อน มันติดงะนี่ไม่จริง
ไหนทิศไหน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 ทิศไหนไหนดู
นี่นี่ นี่
โอ้
โอ้มันโดนอันนี้ก่อนแม่นพูด
แม่นเกินหนูตัวใหญ่กว่านี้คือ ยังไม่ไปถูกหนูถูกกิ่งไม้
กิ่งอันนี้แล้วลูกมั้
โอ
นยุดไง
อ๋อเนาะทิศเนาะ
หมานเลยเนาะ ดอกแรกก็หมานเลยเนาะ ตายกู
เอาวะเอาพิษแล้วเอา
ยิง
ทีแรกก็พิษเลยครับ
ทีแรกก็ผิดเลยครับผมเอา
ไปทิศอ้าว
ของมันไม่ได้มัดโซ่ไว้นะครับเอา
เอาไป ไปต่อไปกันต่อ เป็นไงทิศ
ดู ไม่โดน
โอ้เสียงหนู
เอาไม่ผิดครับต่อมา
ไม่พิษอันนี้ อ่ะ
ไม่ผิด
โอ้ นก อ่ะ
ผิดโอ้
ทิศเฟรม
โอ้เจ้า แม่เจ้าเอ้ย เอา
เอา
โอเคครับเอามาตรงนี้
จะได้ตัวก่อนลองยิงดูครับ
เอ้ยยังไม่ เดี๋ยวผมไม่ให้กันโอ้ย
นั่นก่อนครับ เก็บก่อน จะไปย่าง หาย โอ้ น่าจะยิงเลย
โอ้ย
ตอนนี้ทิศเฟรมยิงแล้วตอนนี้ ฮะ ถูกอยู่โอ้สองตอนครับหนูวิ่งเข้ามาก่อน
เอาไงล่ะ ตีปืนตีนนี่
ไป มาแล้วตัวเปล่าหนูวิ่งเข้าหาครับนี่
ปืนตีนอันนี้
หนู
อันนี้
วิ่งเข้ามา
ยังก็
หาในกัน ตอนนี้เดี๋ยวให้ทิศเฟรมเก็บครับตอนนี้ เก็บ
โหแบบนี้ มันจะลุกไหมนะ เงี่ยงมันเล็ก
จับหามออกมาก่อนเลยดิ
จับหางยังไงล่ะอยู่ยังลึก โอ้โห นี่กี่ชุดเนี่ย
ดู
โอ้โห ดึงไม่ได้หรอก
ดึงรุดเลยนั่นน่ะ
เออดึงนิดนึงอ้อมไปข้างหลัง
ปากกัน ปากกัน ตรงนี้มันเดินไม่ได้มันเสียงดังนี่เลยไม่อยากอ่อย นี่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้า เป็นไงทิศ ฮะทิศ ฮะคือเงียบจ้อยแท้ เอ้า ถูก
นู่นอยู่ดีวะ
เอ้า เก็บ
นึกว่าไม่รู้ ลองยิงดูมันเล็กผม
มา
สรุป
สรุปผลงานรอบแรก
รอบแรกครับ
ทิศเฟรม ยิงไป
ยิ
4 ที
งไป4 ทีผิดไปทีหนึ่งครับ
พิษที่1
ไซส์เท่านี้ประมาณนี้แหละครับที่ยิงผิดตัวเล็ก ลองยิงนี่ก็แต้มนี้ก็สวย พอได้ครับถือว่า รอบแรกวันนี้เราก็ได้เห็นตัว
พอให้ได้ให้พี่น้องได้รับชมไอ้
ครับ พอมีแต้ม
รอบแรกเนาะครับเนาะเนี่ยเนาะ
รอบแรก
คงจะ
ผมจะรอดแห้วแล้ว
ทิศ
<laughs> รอดแห้วแล้ว <laughs> รอดแห้วแล้ว
เดี๋ยวคอยดูทิศเฟรมคงจะเดินอีกประมาณสัก
ครับเดี๋ยวก็นั่งคุยกันสักหน่อยแล้วก็ค่อยจะเดินไปครับ
เดินอีกสักรอบสองรอบเนาะครับเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะมีตัว
พอจะได้อีกไหมพอจะได้เพิ่มไหม หรือจะได้แค่นี้ รอชมกันครับผม
ครับ
ครับโอเค
นี่
ครับโอเค
ตอนนี้ก็เดี๋ยวผม
ตอนนี้ก็โอ้กี่ทุ่มแล้วนี่
ฮะ
ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวผม
ทุ่ม
คงจะย่างหนูนะวะเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับสงสัย
เดี๋ยวผม
ครับพอดีเรา
เดี๋ยวพยายามผมย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ ให้พี่น้องได้รับชมใหม่เด้อครับเด้อครับ
โอเคครับผม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไป
ไป
ดูรอบต่อไป
เดี๋ยวมัน มา
ครับกำลังจะก่อไฟ <laughs> ตอนนี้กำลังทำหนูครับ พอได้เป็น กับข้าวมาสองคนยังไม่ได้กินข้าวกันเลยก็ <laughs> ข้างหน้ามาคิด มาหาข้างหน้าจักจะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้มา <laughs> เอาสุ่มเอาครับผม
นี่ นี่
ครับ ตัวนี้โอมันไหม
มัน
เนาะโอ้ไม่ใช่หนูเนี่ยมันเนี่ย
รอดูว่ามันจะมันไม่มันครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวจะย่างทำเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ
ไป
ได้เพิ่มมาอีกแต้มแล้วครับรอบสองเราขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ นี่ครับ ครับ อ่อยถัดมาอีกอ่อยหนึ่งครับได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ครับแต้ม ถัดมาจากที่ได้ เมื่อกี้มานะครับ หนึ่งแต้มครับไม่ตัวเล็กๆครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ ครับผม โอเคไปดู กองต่อไปได้เลยครับทีนี้ โอเคครับแต้มต่อมาครับ ได้เพิ่มมาอีกแต้มแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ครับ ตัวเล็กๆครับ ไม่ใหญ่เท่า ตัวเล็กๆครับไม่เท่าไหร่โอเคแต่ก็ พอได้อยู่ครับผม เดี๋ยวไปชมอ่อยต่อไปครับผม ไม่ครับไฟใหม่แล้ว <laughs> ไฟใหม่ครับ นี่ครับย่างหนูครับผมมันหยุดติ้งติ้ง ครับ เชฟเรา เชฟของเรา
นี่
สรุปผลรอบที่สองครับ3 แต้มน้อยๆ <laughs> 3 แต้มน้อยๆ
ย่างหนูนั่น มัน
ดูย่างหนู นี่ ครับ กินย่างหนูน้ำกันครับผม
กินย่างหนูนะกันเนี่ย
ได้เพิ่มมาอีกแต้มแล้วครับ แต่ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่มืดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยว มัน เข้าไปลึกเดี๋ยวต้อง ให้ ทีมงานมาช่วยเอาดีกว่าครับเดี๋ยว เอายากนะครับ <laughs> ตามทีมงานมาแล้วครับผมตามผ่านไป
เห็นแต่เดินมาอย่างไวตกบาดเดิน เสียงเดินมา จุบจุบจุบอ้าวเดินกลับมาไวแทะว่ะ
ตามทีมงานมาช่วย
ไม่ มันถึงไม่เสียง แต่ติดเลือด เห็นเลือด
ไปแล้ววะ ตัวใหญ่ด้วยเนี่ยตัวนี้
เห็นเลือด
เนี่ยเว้ยทีนี้ นี่แหละเนี่ย นี่แหละ ใหม่ๆ นี่แหละ คิดว่าขี้มันเท่านี้แล้วตัวเท่าไหนล่ะ
เดี๋ยวก็เห็น มันทะลุมานี่แล้ว
โอเคครับ โอเคครับ แต้มเมื่อกี้
หลังจากทีมงาน
ครับ เรียกทีมงานไปช่วย สวยๆ ครับผม แต้มนี้ โอเค ได้เพิ่มมาอีกแต้มครับผม โอเคครับ ตอนนี้กำลังย่างหนูเลยครับ ครับผม บรรยากาศก็ดีครับ อากาศก็เย็นๆ อากาศดีมากเลยครับตอนนี้ โอเคครับ นี่ครับ ได้เพิ่มมาอีกแต้มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ โอเคครับ ไซส์งามๆ ครับ โอเคครับ ได้เพิ่มมาอีกแต้มแล้วครับ แล้วขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เย่ครับ ไม่ได้นะครับ อันนี้หลุดครับผม หลุดแต้มนี้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตเก็บดูก่อนนะครับว่าหลุดไหม โอ้โห หลุดนะครับแต้มนี้ อะไร หลุดสองตัวแล้ว โอเคครับผม โอเคครับ ไปดูไอ้ต่อไปครับ
อ่ะ
โอเคครับ สำหรับวันนี้ ก็ผลงานสำหรับวันนี้ครับ ก็พอ มีแต้มให้ อะไรนะให้ท่านผู้ชม
พี่
ให้ทุกคนได้ดูครับ เพื่อว่า วันนี้ไม่พลาด <laughs> วันนี้เชิงหมันๆหน่อย
อ่ะ วันนี้
<laughs> หมันๆหน่อย
ขอโอ้โหทิดเฟรมวันนี้ทิดเฟรมทำแต้ม
ครับ
หลายแต้มเลยครับ สำหรับวันนี้ครับ
ยิงพิษยิงพิษยิงทั้งยิงพิษทั้งยิงลุดไปครับวันนี้โอ้ พิษไป 2-3 ทีลุดไปประมาณสัก2 แต้มนึงมาลุด ก็เลยแต่ก็ยังมีแต้มอยู่ครับผมแต่พอได้ <laughs> พอได้พอได้
วันนี้ผมขอยอมแพ้ทิดเฟรมนะครับ นี่หนู
หนู
ผมยิงไม่ได้ตัวเลยครับ
น้อย น้อยหนูน้อยหนูน้อยครับ
ทิดเฟรมวันนี้ยิงเกือบ10 ตัวแล้วครับนี่
หนูน้อยหนูน้อยที่ไอ อันนี้ที่ยิงได้ไอที่ <laughs> กำลัง ย่างอยู่ก็มีครับ
อ๋อวันนี้สำหรับวันนี้ผมขอยอมแพ้ทิดเฟรมครับผม
เดี๋ยวมาแก้มือเดี๋ยวมาแก้มือกันไหม <laughs> เดี๋ยวแก้มือกันไหมครับ
เดี๋ยวมาแก้มือกันใหม่ครับผมเดี๋ยว
โอกาสหน้ายังมีครับ
โอกาสหน้าเดี๋ยวขอแก้มือกับ ทิดเฟรมด้วยครับเด้อครับเด้อ สำหรับวันนี้ อ่ะ เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดี
สำหรับวัน ครับผม
ครับ
ครับ ย่างหนูครับมากินหนูด้วยกันเด้อครับ
สำหรับวันนี้ขอกินหนูทิดเฟรมเด้อครับเด้อ
โอเคครับพอได้ ผลงานหาอยู่หากินครับวิถีอีสานก็ประมาณนี้แหละครับผม
ครับมากินด้วยกันเด้อครับเด้อครับ
ครับผม การกระทำหรือคำพูดใดที่ไม่ดีก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> ถือว่าเป็นความบันเทิงครับผมรับชมเพื่อความบันเทิง ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยครับผม ครับขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาต ทานหนูก่อนครับผม พรานบินบอกว่ามันมากเลยครับ